โอ้ยใส่เสื้อลายแล้วนะ
แม่ไม่ได้มา
ปิดภาพเลยแม่ แม่อยู่ข้างหน้าไง มามาทุกครั้งเลย
ดีใจก็เป็นแฟนของตัวเอง เดี๋ยวจะพูดอะไรก่อนนะคะพูดเลยนะคะก่อนที่เราจะไป
อันถ่ายรูปไหม
จากใจนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเรา
ฮะมองกล้องนะ หนึ่งสอง มองกล้องหน่อยค่ะ หนึ่งสอง โอเคอีกทีหนึ่งไม่มองกล้องพี่เลยเนาะ
แบบนี้จากเราเขียนคนละ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ว่าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ดอโศก ติดตามกันไว้นะคะอีกหนึ่งครั้งค่ะเทอร์มินอลแล้วก็เลขสองเลขหนึ่งเทอร์มินอล twenty one อโศกของแท้แฟนเพจแล้วก็มีหนึ่งจุดสองล้านการติดตามด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกิจกรรมดีๆได้นะคะวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนานมาก นอกจากนี้ค่ะภายในงานของเราเนี่ยจะมีอยู่
ระวัง